วิเจอเพื่อนก็คือแบบมีความสุขขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ความภาคภูมิใจในวันนี้คืออะไรคะ
ตื่นเองค่ะ
ช่วย ช่วยตามช่วยตามบ้าง
กลางวันกลางคืน เด็กกว่าหรือแก่กว่า
ครูสลาค่ะ
จะมีหลักการจะมีทฤษฎีแล้วก็จะมีการเตรียมตัวยกตัวอย่างมันมีที่เขาจะต้องจำจะทานอาหารเยอะๆอะไรประมาณนี้
ถกเถียงคุยกันแล้วก็เลือกหรือไม่เลือกเป็นโจทย์ครับ ห้านาทีจับเวลา
ถ้าหนูเป็นผู้ใหญ่หนูจะรับค่ะ
มาถามที่กลุ่มก่อน
กุ้งครับ
กุ้ง กุ้ง
กุ้งค่ะถ้าเป็นเจ้าของร้านก็คืออาจจะเลือกซื้อใหม่ไปเลยจบแล้วก็ได้ใช้ยาวๆไปเลยมันไม่นานมันก็คืนทุนอยู่แล้วแหละ
ถ้าเรามีประสบการณ์มีความรู้หรือว่ามีองค์ประกอบตรงนี้ที่สามารถช่วยได้เราจะสามารถช่วยเหลือคนในกลุ่มใหญ่ได้
เป็นภาชนะดินเผาเขียนสีเมื่อคิดถึงบ้านเชียร์จะคิดถึงอย่างแรกเลยคือภาชนะดินเผาเขียนสี
เราอยู่บ้านเชียงครับเรากำลังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านเชียง อันนี้แทนไม่ได้เลยครับอันนี้ก็คือ
อันนี้สิบสมัยก่อน เพราะว่าพอเกิดมาชาตินี้ก็เลยทำสานต่อด้วยคือผ้าย้อมดิน
ใช่ แล้วก็อันนั้นเป็น
อันนั้นเป็นแมะคือเมื่อชาติที่แล้วคือทอผ้าชาตินี้เลยเกิดใหม่เพื่อมา marketing ผ้าที่ทอเมื่อชาติที่แล้ว
พ่อบอกโอเม ไปกันต่อ
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
ต่อไปเป็นภาษามลายูค่ะนำเสนอหน่อย
ตีมึงตีมึง
อ๋อ
โมนาตรงม้าเหรอเนี่ย
เจ้าว่าคือบ่
มันมันดีกว่าที่คิดครับ
รู้สึกตลกครับมีความสุขได้เจอเพื่อน
ตลกใคร
ตลกนาย
ชิมไหมคะหอมค่ะชิมค่ะ
จะเป็นชาที่อร่อย
ที่สุด
ไปกันต่อ
ยินดีต้อนรับสุภูสุคนนะคะเนาะสู่แรงมรดกโลกบันเซียงนะคะจับดีๆนะคะ รถรางของเราจะเริ่มความเร็วที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะแล้วก็จะเพิ่ม speed เป็นสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง
เรากำลังจะไปย้อมผ้า ถูกไหม
ย้อมลงย้อมย้อมตัวย
กครามย้อมคราม ไม่เอา เอามาใส่ไหม
เกิดอะไรขึ้นคะคุณโบ๊ท
หนังยางขาดสองเส้นแล้วครับนี่ของผมเป็นเป็นลายอิสระ
สิ่งที่ฉันได้ก็คือ ดาดา ไดโนเสาร์ตัวน้อยค่ะ ศิลปะคือจินตนาการ
แม่แม่มีถุงมือไหม
หอยเลยหอย
โอ้ยทำได้ป่ะแม่
ภูมิใจ ไปกันต่อ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมา วาดไหกันนะคะที่บ้านเชียงค่ะ
มากเลยตอนนี้ตูดมันทะลุเลยครับเลยต้องทำใหม่หมด
สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เหวี่ยงมากเลยครับ
ที่เราไปดูพิพิธภัณฑ์น่ะเราเห็นอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงปัจจุบันที่เราเห็นวันนี้เป็นยังไงแล้วอนาคตที่คิดว่าบ้านเชียงจะไปต่อเขาจะไปต่อกันยังไงที่เราเห็นที่สามารถสะท้อนได้นะครับ
ย้ายมาอยู่ด้วยการมาทำอาชีพ
ชีวิตจริงเราไม่ได้เครียดขนาดนี้
นี้ด้วยตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ย
จริงๆมันก็ไปเจอหลายมิติ จุดหนึ่งที่เราเจอเนี่ยก็คือมิติที่โดน
ตีกรอบไว้
พ่อเห็นดีในข้อที่ว่า มันมีจุดหนึ่งเป็นช่องว่าง สำหรับการศึกษาของนักเรียนที่นี่ทุกอย่างหนูเข้าไปวันนี้นี่ พ่อประทับใจมากเลยที่ไปค้นเจอหลักสูตรท้องถิ่น
ทำวัฒนธรรมให้สะดวกและย่อยง่าย
จะทำให้คนรุ่นใหม่อะค่ะหยิบและซื้อง่ายก็คือซื้อทั้งความเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็ซื้อทั้ง เราอะค่ะได้ใช้จริงๆ
สิ่งหนึ่งที่ขาดไปสำหรับบ้านเชียงในในมุมของหนูแล้วก็แลกเปลี่ยนกับน้องด้วยก็คือความเซ็กซี่นะคะ
โรคที่โรคที่พบมากที่สุดอย่างนี้ก็คือโรคเบาหวานกับความดันฮะอันนี้เราสันนิษฐานนะครับว่าอาจจะเกี่ยวข้องมาจากอาการกินอาหารอย่างนี้ครับ
ก็อยากให้ ให้การพูดเรื่องการเมืองเป็นพื้นที่ที่เราปลอดภัยที่จะพูดถึงมันเพราะว่ามันส่งผลกับทุกชีวิตที่อยู่ที่นี่
ผมว่า ผมผมว่าบ้านเชียงนี่เป็น อ่าเป็นเป็นหมู่บ้านที่โชคดีมากนะครับ
จุดที่ต้องปรับแล้วก็คงจะนำไปสู่การพัฒนาในวันข้างหน้าต่อไปครับ
อยากให้เยาวชนและคนในชุมชนมีสิทธิ์ออกแบบ การพัฒนาในชุมชนของตัวเอง
มิติตั้งแต่สองทุ่มตอนตอนนี้สี่ทุ่มสองชั่วโมงเนี่ย
คุ้มมาก
ทุกคนรู้สึกว่าเกิด พลังเกิดขึ้นไหมครับ เออนั่นแหละครับคิดว่าหลายๆอย่างถูกสะท้อนออกไปแล้วทั้งด้านมิติตัวเองชุมชนการเมืองสังคมต่างๆนานาใดๆแม้กระทั่งเรื่องของ ระดับโลกนั่นคือเราจะฝากไว้ตรงนี้แล้วก็ให้ชวนคิดกันต่อก็ขอบคุณไว้เพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
โอเค งั้นก็
อย่างมัน บอกได้คำเดียวร่อยจัง
ขอบคุณ